เอาแล้วทุกคนขอสวัสดีทุกคนด้วยผมสวัสดีนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ในช่วง No Talk อีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับไม่ใช่เรื่องของตัวเองบ้างนะครับเรามาพูดถึงการ์ตูน Anime เรื่องหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Spirited Away นั่นเองหรือเรียกเป็นภาษาไทยว่ามิติวิญญาณมหัศจรรย์นั่นเองซึ่งถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานมากแล้วมันก็คงไม่สามารถมาเป็นไวรัลอะไรได้แล้วนะครับแต่ว่านะครับทุกคนลองมาเปรียบเทียบกันเล่นๆขำๆกันดูนะครับว่าตั้งแต่ดู Anime มาที่มันเป็น The Movie นะครับรู้สึกว่า Anime เรื่องเนี้ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของทุกคนนะครับอ่าลองเปรียบเทียบกันดูเนาะตั้งแต่ผมดู Anime ที่เป็น The Movie มาเนี่ยไม่มีเรื่องไหนที่สามารถแทนที่เรื่องนี้ได้จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมมันมันมันเป็นเรื่องเดียวที่ผมเข้าไปดูมากกว่าสามรอบเนี่ยครับซึ่งปกติ Anime ที่ผมดูเนี่ยคือรอบเดียวคือจบ The Movie คือรอบเดียวจบไปเลยนะครับคือจะไม่มาดูซ้ำแล้วไม่ใช่แค่ห้าไม่ใช่แค่สามดิวะเกินสิบรอบนะครับ Anime รอบเรื่องนี้เออวะเกินสิบรอบจริงๆนะโหมันเป็น Anime ที่รู้สึกว่าดูแล้วมันผ่อนคลายมากๆนะครับมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้แบบในเรื่องอาจจะดูมีปวดหัวบ้างเล็กน้อยแต่ว่าด้วยความเป็นบริษัทจิบลินะครับเขาทำมาได้แบบโอ้ my god มากๆนะครับผมชอบอย่างหนึ่งคือลายเส้นลายเส้นการ์ตูนในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีออกแนวไปฮาบ้างนะครับแต่ในยุคนี้ไม่รู้ว่านับว่าเป็นยุคสมัยก่อนหรือเปล่ารายละเอียดแล้วก็ลายเส้นมันดูดูน่าสนใจครับมันไม่เหมือน Anime ทั่วๆไปนะครับและยิ่งเราเนี่ยตั้งใจดูดีๆเนี่ยและเราลองเงี่ยหูฟังแล้วก็โฟกัสกับเรื่องราวในนั้นมันจะเป็นอะไรที่โคตรอินนะครับอินมากๆนะครับโดยเฉพาะตัวละครจิฮิโร่อ่าที่เจอกับโฮคุอะไรต่างๆนานานะครับซึ่ง <laughs> ไม่รู้จะพูดไงมันประทับใจนะครับมีความประทับใจในระดับหนึ่งเลยแล้วก็สตอรี่เรื่องนี้นะครับมันจะเป็นการที่เด็กสาวคนหนึ่งที่เข้าไปในอุโมงค์แล้วมาเจอกับโลกวิญญาณนะครับประมาณนี้โลกก็คล้ายๆที่เหลือก็เป็นวิธีในการออกจากโลกนี้ให้ได้นะครับก็คือมาช่วยพ่อแม่นั่นเองนะครับซึ่งพ่อแม่เขาก็ได้ไปกินทางด้านของมันมีการสปอยนะครับ <laughs> ไปกินทางด้านของอาหารที่จัดเตรียมให้กับพวกวิญญาณนะครับที่จะมากินหรือก็มีการมาซื้อขายตอนกลางคืนนะครับซึ่งโซนที่นางเอกได้ไปก็คือโรงอาบน้ำนั่นเองนะครับซึ่งพอพ่อแม่เขาได้ไปกินปุ๊บก่อนเวลาจะก่อนที่แบบไปกินก่อนพวกวิญญาณจะมาเนี่ยก็ถูกสาปให้กลายเป็นหมูนั่นเองซึ่งหน้าที่ของนางเอกก็แค่ อ่า ช่วยพ่อแม่เขาให้กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม แล้วก็ออกไปจากโลกใบนี้นะครับ ออกไปจากโลกวิญญาณนี้ ง่ายแค่นี้เองอะ แต่มันคอนเซปต์ผมว่าคอนเซปต์มันมีแค่นี้เองแหละ เดานะน่าจะมีแค่เนี้ย คอนเซปต์ในเรื่องแบบผมพูดไม่ถึง สามสิบ วิด้วยซ้ำ แต่เขาสามารถเขียนมาได้จนถึง สอง ชั่วโมงได้แม่ง oh my god นะฮะทุกคน what the fuck <laughs> มันมันเจ๋งดี เออ มันเจ๋งดี ค่อนข้างเจ๋งเลย และที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือเปียโนดนตรีของเพลงในเรื่อง Spirit Away มันเป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับ โน้ตเมโลดี้ต่างๆ แม่งโคตรเพราะ จริงๆ โดยเพลงที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็คือเพลงของ Spirit Away นะครับ มีเพลงว่า Always With Me นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าฟังแค่เมโลดี้เนี่ยมันจะเพราะ แต่มันจะมีเป็นเพลงที่แบบมีเนื้อร้องจริงๆ ก็ถ้ามาเปรียบเทียบกับที่มันเป็นแค่เมโลดี้เปียโนแค่นี้ รู้สึกว่าเมโลดี้เปียโนแค่เฉพาะแค่เนี้ยมันต้องมีเสียงร้องเพราะกว่านะครับ เออ และด้วยความเป็นบริษัท Ghibli นะครับ เปียโน หรือว่าดนตรีเนี่ยมันจะออกอ่าถูก organize ขึ้นมา หรือว่าถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย ให้มันเด็กดูได้อะเข้าใจปะเด็กฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ เด็กฟังแล้วรู้สึกยังไง ผู้ใหญ่ในอนาคต ถ้ากลับมาฟังเพลงนี้ ถ้าผมในอนาคตกลับมาฟังเพลงนี้ ผมก็คงคิดว่ามันเป็นเพลงที่ผ่อนคลายมากๆนะครับ เขาเลือกสรรในการสร้างสรรค์เพลง ใช้โน้ตดนตรีใช้ อื้อหือ มันดีอะครับ มันซึ้งมันน้ำตาไหลได้เลยนะครับ แต่ก็มันจะมีอีกเพลงหนึ่งเนาะ ซึ่งอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลงที่บรรเลงในช่วงท้ายๆของเรื่องมั้ง อืม น่าจะเป็นประมาณนั้น ซึ่งเพลงนี้นะผม ผมถือว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างให้ positive energy มากๆนะครับ คือพลังงานบวกมาก ยิ่งถ้าเราฟังตอนแบบว่า ตอนใกล้นอนอะ มันจะเป็นอะไรที่ อื้อหือ นอนหลับได้ดีมากๆนะครับ เราจะไม่เครียดอะ เราลองแบบหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ฟังเพลงนี้ดูนะ มันจะเป็นเพลงที่ very good มากนะครับ ค่อนข้างอวยเพลงนะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจในหนังเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึกว่าฉาก background ต่างๆ เขาทำมาได้แบบสวยมากๆนะครับ ถ้านับตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเนี่ย ด้วยความเป็นสมัยก่อนนะ รายละเอียดของอันเนี้ยมันอาจจะไม่ดูแฟนตาซีเท่ากับ อ่า ปัจจุบันนะ ปัจจุบันอาจจะถ้าเอามาเปรียบเทียบกับปัจจุบัน รู้สึกว่าปัจจุบันมันมีความแฟนตาซี แล้วก็ความแบบว่าสดใส แล้วก็แบบเรื่องของสีนู่นนี่นั่นมันก็จะดู artist กว่า แต่ว่าในสมัยนี้สิ่งที่เห็นก็คือเราได้ย้อนอดีต เหมือนเราได้แบบย้อนภาพไปอีกในมุม มุม มุมมองหนึ่งของยุคสมัยการ์ตูนอะ เออ ซึ่งมันแบบพอเราได้เห็นโรงอาบน้ำที่แบบสร้างด้วยยุคของญี่ปุ่นในสมัยก่อนอะ มันเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราได้ย้อนยุค เรา เราได้เป็นตัวละครตัวนั้น เราได้สังเกตตัวละครตัวนั้นว่าแบบ เออ ถ้าเราแบบอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วเราย้อนไปนี้ มันจะเป็นเรื่องที่แบบ น่าสนใจนะครับ แล้วก็อย่างแรกที่ผมชอบก็คือตัวละครนะครับ มันจะมีตัวละครหนึ่งที่แบบน่ารักมากอ่ะ เป็นตัวแบบตัวอะไรวะ เป็นไก่ปะ เป็นไก่หรือนกอะไรสีเหลืองอะที่มันแบบชูพัดอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรน่ารักเลยอ่ะ มันเป็นปีศาจที่น่ารักทุกตัวเลยนะครับ เออ แต่เด็กเด็กตัวใหญ่นี่มีแอบแอบมีน่ากลัวเหมือนกัน <laughs> แอบมีน่ากลัวเหมือนกัน เออ ก็ประมาณนี้ เรื่อง character ตัวละครนี่ผมให้ ให้ ให้เจ็ดเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่า พอเรามาดูหนังหนังในยุคเนี่ยแล้วเปรียบเทียบกับหนังสมัยก่อนรายละเอียดของ character มันจะไม่ได้ perfect ขนาดนั้นอะเข้าใจปะแล้วผมเลยรู้สึกว่า ในยุคสมัยนั้นน่ะ ถ้าผมอยู่ในยุคสมัยนั้นผมก็คงให้สิบไปเลยแล้วกันนะครับ อืม เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ไม่ได้เก่งเรื่อง artist อะไรมากนะฮะแต่แค่วิจารณ์ตามหลักหลักหลักของผมเองอะ่ะ เออ ผมคิดว่าเจ๋งอะ่ะ เรื่องนี้มัน very good มาก ยิ่งยิ่งเนื้อเรื่องที่มันแบบมีการ ผมชอบตัวละครหนึ่งนะครับ ตัวละครที่มันเป็น ไอชื่อห่าอะไรวะ คามาจี้ เออ ชื่อคามาจี้นะครับ ที่มันเป็นไอ้ตะลุงมีหกหกแขนอะเชี่ยแม่งทำได้ไงวะ แม่งเท่มากเลยนะเว้ย และด้วยความเป็นเขาสร้าง character มาในทัศนะที่ดูมีความโหดร้าย ดูแบบ อื้อหือเนื่นนี่นั่น แต่ว่าพอเกิดเอาเข้าจริง ก็เป็นคนที่จิตใจดีมากๆนะครับ อ่า มีคนเรามักจะมีสองด้านจริงๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หูยูบาบะ ตอนผมเห็นยูบาบะครั้งแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมาก <laughs> คือแบบโคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ย กูไม่อยากดูต่อเลยว่ะ <laughs> เออ ประมาณนี้ อืม ก็ประมาณนี้ตัวละครหลัก แล้วก็มีผีไร้หน้านะครับ ผีไร้หน้านี่ตอนท้ายๆนี่เริ่มน่ารักแหละ เออ พอเริ่มเป็นตัวปกติ เริ่มมีความน่ารักละ เออ ถ้าทุกคนดูรวมๆนะ มันจะเป็นการ์ตูนที่น่ารักมากๆนะครับ เออ ดีๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผม ซึ่งก็ถ้าถามว่าใน movie ปัจจุบันที่ผมดู เฉพาะของผมนะ ก็ยังไม่มีเรื่องไหนมาแทนที่ Spirited Away ได้จริงๆครับผม ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับทัศนคติ การแสดงทัศนะให้ทุกคนเห็นว่าผมมีความคิดยังไงกับเรื่องเรื่องนี้นะครับ ก็คือ Spirited Away คือ number one ในใจผมเลยของ Anime the Movie นะครับ โอเค ทุกคนนะว่ายังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จากลานี้ผมบ๊ายบายผม see you bro เจอกัน